Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Ukāsa kāruññaṃ katvā pabbajjaṃ detha me bhante.
Yampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi. Bhante.
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย หญิงชายทุกถ้วนหน้าที่ได้คมนาการเข้ามาสู่อยู่ยังสถานที่แห่งนี้ ซึ่งประกอบด้วยท่าน คนทำไปให้จงปลดเปลื้องจากความเป็นทุกข์ หากว่าบัดนี้ ดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อสุภร บุญเนา มีความสุขดีอยู่แล้วหนอ ขออานิสงส์แห่งการสดับรับฟังธรรมะ บุญจากการบรรพชาสามเณรหน้าไฟ บุญจากการถวายเครื่องสังฆทานเชิงบาตรที่นอนหมอนมุ้งผ้าไตรจีวรพัดลม บุญทานการกุศลตั้งแต่เบื้องต้นจนบัดนี้ ขอให้บุญทานการกุศลเหล่านี้ จงรวบรวมเป็นพลวปัจจัยส่งเสริมเติมแต่งหนุนนำ ให้ดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อศุภร บุญเนาว์ จงไปสู่สุคติภพประสบสุข ณ สรวงสวรรค์ ชั้นวิมานทอง ตามความปรารถนาของท่านผู้เป็นเจ้าภาพทุกท่านทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parittārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, micchattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā.
คุณพ่อศุภร บุญเนา ท่านได้ประกอบคุณงามความดีทั้งส่วนตนส่วนรวมและประเทศชาติ มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ท่านได้ทำหน้าที่ของตนเองสมบูรณ์แบบครบถ้วนทุกประการ บัดนี้ดวงวิญญาณของท่านได้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพ คงเหลือไว้เพียงคุณงามความดีให้เป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิตของท่าน ด้วยคุณงามความดีที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนอวสานแห่งชีวิต การครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าไตรห้าไตร แล้วพระราชทานเพลิงในวันนี้ อันเป็นเครื่องประกาศเกียรติคุณของท่านผู้วายชนม์ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงยิ่งแก่ผู้วายชนและวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ ดังหมายรับสั่งดังนี้ หมายรับสั่งที่ 4353 สำนักพระราชวัง 7 เมษายน 2564 นายศุภร บุญเนา ประธมาภรณ์ช้างเผือก ประธมาภรณ์มงกุฎไทย อายุ 84 ปี ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ กราบถวายบังคมลาถึงแก่อนิจกรรม เนื่องจากปอดอักเสบติดเชื้อ ณ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันอังคารที่ 6 เมษายน 2564 เวลา 19:20 น.วันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายน 2564 เวลา 17 นาฬิกา ขอรับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ณ ศาลา 3 วัดสุทธจินดา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโกศแปดเหลี่ยม ฉัตรเบญจาตั้งประดับ ปี่กลองชนะประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ มีพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมเวลากลางคืนกำหนด 3 คืน หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายศุภร บุญเนาเพื่อทราบ ขอรับกล่องน้ำหลวงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง หมายรับสั่งที่ 3 54 สำนักพระราชวัง 7 เมษายน 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพ นายศุภร บุญเนา ประถมาภรณ์ช้างเผือก ปฐมาภรณ์มงกุฎไทย ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ เมรุวสุทธจินดา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา วันอาทิตย์ที่ 18 เมษายน 2564 เวลา 13 นาฬิกา เชิญโกศศพ แห่เวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา 15 นาฬิกา พระราชทานผ้าไตร 5 ไตร ทอดถวายพระสงฆ์บังสุกุล แล้วพระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพ นายศุภร บุญเนาเพื่อทราบ ขอรับกองเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง และลำดับนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงความจงรักภักดี ขออนุญาตเรียนเชิญนายศิวพงษ์บุญเนา หัวหน้าหน่วยควบคุมการผลิตบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบุตรชายของผู้วายชน ได้อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในนามครอบครัว และขอเรียนเชิญดร.สรัญญาบุตรดา รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 หลานสาวของผู้วายชน ได้นำเรียนประวัติตามลำดับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายศุภร บุญเนา ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุด แก่ผู้วายชนและวงศ์ตระกูล อย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายศุภร บุญเนาได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุตร ธิดาและหลานๆขอพระราชทาน กราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพุทธเจ้า และวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวบุญเนา
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนปาจิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
ในนามคณะเจ้าภาพ
พวกเรา ชาวอาชีวะ การศึกษาให้ครบวงจร พัฒนา สร้างความศรัทธาให้ปวงประชาชาวไทย ที่รวมจิตใจ ประสานไว้ในคุณธรรมความดี
น้องพี่ เป็นแกนนำเสริมสร้างคุณภาพชีวิตสมดังที่เป็นแหล่งสร้างทางเทิดไทย
ที่รวมจิตใจ ประสานไว้ในคุณธรรมความดี พวกเรา จะอยู่แห่งไหน ใกล้หรือไกล รักกันฉันน้องพี่ เป็นแกนนำเสริมสร้างคุณภาพชีวิต สมดังที่เป็นแหล่งสร้างทางเทิดไทย
ประวัตินายศุภร บุญเนา ชาติกำเนิด นายศุภร บุญเนา เกิดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2479 ที่อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรของนายใสและนางอัญชัน บุญเนา มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 9 คน 1. พลเรือตรีสุภชัยบุญเนา เสียชีวิตแล้ว 2. นางสมสุขบุญเนา เสียชีวิตแล้ว 3. นางวิไลวรรณศรีมงคล 4. นายสมเชาบุญเนา 5. นายศุภร บุญเนา ผู้วายชน 6. นางสะอางศรี วังศรี 7. นางเพชรีบุตรดา 8. นางสุภวรรณคล้ายพงพันธ์ เสียชีวิตแล้ว 9. นายสุรนิตบุญเนา ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนจตุรัสวิทยานุกูล อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เมื่อปีพุทธศักราช 2489 สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนประจำจังหวัดชัยภูมิ เมื่อปีพุทธศักราช 2495 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร กรุงเทพมหานคร 2516 ชีวิตราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครูตรี โรงเรียนการช่างนครราชสีมา พุทธศักราช 2502 และได้เจริญก้าวหน้าในอาชีพราชการโดยลำดับดังนี้ 2507 เป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนการช่างนครราชสีมา 2514 รักษาการในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนเทคนิคสมุทรปราการ 2517 เป็นอาจารย์ใหญ่ระดับ 5 โรงเรียนการช่างน่าน 2523 เป็นอาจารย์ใหญ่ระดับ 6 โรงเรียนสารพัดช่างอุบลราชธานี 2524 ผู้อำนวยการระดับ 7 วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย 2526 ผู้อำนวยการระดับ 8 วิทยาลัยเทคนิคเชียงราย วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด และวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ตามลำดับ 2538 ผู้อำนวยการระดับ 9 วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา การปฏิบัติราชการพิเศษ เป็นประธานกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานกรรมการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นประธานคณะกรรมการช่างเทคนิคในอนาคตแห่งประเทศไทย เป็นประธานกรรมการพสนอ.ระดับภาค ประวัติการได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นปฐมพรมงกุฎไทย ปม.เมื่อพุทธศักราช 2536 ชั้นปฐมพรช้างเผือก ปช.พุทธศักราช 2539 สถานภาพของครอบครัว นายศุภร บุญเนา สมรสกับนางอุบลบุญเนา มีบุตรธิดาร่วมกัน 4 คน คือ นายพงศักดิ์บุญเนา ประกอบธุรกิจส่วนตัว 2. นางสศิธรพงศ์สุทธิ ประกอบอาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ตำแหน่งนักบริหารทั่วไป 7 3. นายศิวพงษ์บุญเนา พนักงานรัฐวิสาหกิจบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ตำแหน่งหัวหน้าหน่วยควบคุมการผลิต 4. นางสาวดวงพรบุญเนา ประกอบอาชีพรับราชการวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา อุปนิสัยของนายศุภรบุญเนา เป็นผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารี ท่านเป็นผู้มีความเสียสละทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา ในการพัฒนาอาชีวศึกษาให้เจริญก้าวหน้า คุณงามความดีที่ท่านมีต่อวงการอาชีวศึกษาและการศึกษาไทยในอดีต จะอยู่ในความทรงจำของทุกคน ท่านเป็นครูที่ดี เป็นที่รักของลูกศิษย์ เป็นที่รักของผู้ใต้บังคับบัญชา เป็นที่รักของมิตรสหาย และเป็นที่รักของครอบครัวและบุตรหลานทุกคน วาระสุดท้ายของท่าน วันที่ 16 สิงหาคม 2563 ท่านได้ฉลองวันเกิดครบรอบ 84 ปีที่จังหวัดชัยภูมิ หลังจากที่กลับมาแล้ว 6 วัน มีอาการเส้นเลือดสมองตีบ ทำให้ร่างกายซีกขวาไม่มีความรู้สึก รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2563 ภรรยาและลูกๆดูแลท่านเป็นอย่างดี โดยหวังว่าท่านจะกลับไปใช้ชีวิตที่บ้าน แต่การกลับไม่เป็นเช่นนั้น ร่างกายท่านอ่อนแอลง ทำให้มีโรครุมเร้ามากมาย และมีอาการของโรคปอดอักเสบติดเชื้อ จวบจนกระทั่งวันที่ 6 เมษายน 2564 เวลา 19.20 น.นายศุภรบุญเนาได้จากไปอย่างสงบ สิริอายุได้ 84 ปี 7 เดือน 20 วัน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับอันชีวิตและร่างกายของคนเรานั้น พระท่านเปรียบประดุจว่าเป็นของที่ยืมเขามาเพื่อใช้ประกอบคุณงามความดี ครั้นเมื่อถึงเวลาเขาก็มาทวงคืนช้าเร็วไม่แน่นอน ฉะนั้นผู้ฉลาดจึงไม่ควรประมาทในชีวิตเร่งประกอบกิจที่ดีงามก่อนที่เขาจะมาทวงคืนชีวิตกลับไป ซึ่งคุณพ่อศุภร บุญเนาท่านได้ใช้ชีวิตร่างกายประกอบคุณงามความดีอย่างครบถ้วน ตามหลักบุญกิริยาวัตถุคือทานศีลภาวนา มาจนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ครั้นเมื่อจากไปท่านจึงไม่เดือดร้อนใจทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะได้ทำความดีมาครบถ้วนสมบูรณ์เต็มที่แล้ว ในการสุดท้ายนี้ ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อศุภร บุญเนา ไม่ว่าจะสถิตอยู่ณทิพยวิมานสถานใดก็ตาม โปรดได้รับทราบถึงการบำเพ็ญกุศลที่ครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายทุกคนได้รวมจิตบำเพ็ญอุทิศเป็นทักษิณานุปทาน และด้วยอานุภาพแห่งคุณงามความดีของผู้วายชนที่ได้ประกอบไว้ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จงมาประมวลรวมกันเป็นตบะเดชะพระวปัจจัย สำเร็จเป็นหิตานุหิตประโยชน์อำนวยให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อศุภร บุญเนา จงไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานณสัมปรายิกภพตลอดกาลนานเทอญ
Taṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ.
ในนามของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธี ในการปฏิบัติหน้าที่หากมีความผิดพลาดในส่วนของขั้นตอนใด ทางเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ต้องกราบขออภัยทางครอบครัวทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ในส่วนสุดท้ายของก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเดินทางกลับนะครับ กล่องเพลิงพระราชทานทางเจ้าหน้าที่นั้นขอมอบให้กับทางครอบครัวนะครับ ได้เก็บไว้ด้านในกล่องเพลิงพระราชทาน จะมีเทียนพระราชทานและไม้ขีดพระราชทาน การจัดเก็บนั้นให้จัดเก็บต่ำกว่าพระพุทธรูป อาจจะตั้งคู่กับรูปของคุณพ่อนะครับ หมายรับสั่งแล้วก็กล่องเพลิงพระราชทาน ด้านในถ้าเรามีสิ่งของที่เป็นมงคลเราก็สามารถนำเก็บไว้ในกล่องเพลิงพระราชทานได้ ของพระราชทานถือว่าเป็นของมงคล ด้านในสามารถนำเทียนไปจุด หรือไม้ขีดพระราชทานไปจุดใช้ในงานทำบุญพิธีต่างๆได้นะครับ หรืออย่างเช่นงานทำบุญของคุณพ่อ เราก็สามารถนำเทียนนี้เป็นเทียนน้ำมนต์ในงานทำบุญถึงคุณพ่อก็ได้ครับ ขอตัวแทนหนึ่งท่านรับกล่องเพลิงพระราชทานก่อนรับให้ไหว้แล้วก็รับกล่องเพลิงพระราชทานครับ